Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่นหรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิว แทนแทนแทนกล่องดำ <laughs> เจ้านี่คือ Black Getter Devolution จากค่าย MJH ครับ เอาลงก่อนบางหน้า นานมาแล้วมันออกเจ้าตัว Getter Devolution ตัวสีแดงๆนะครับ ตอนนี้เขาออกอีกเวอร์ชันหนึ่งคือ Black Getter Devolution ก็คือ Getter สีดำนั่นเองอ่าโดยส่วนตัวผมชอบ Black Getter อยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่ความเท่ของเขานะ เออ โดยส่วนใหญ่ก็คือเรียวมะเป็นคนขับ อ่า ผมชอบเรียวมะอยู่แล้วด้วย มันก็เลยดูเท่ดู cool ในสายตาผมนะครับ อ่า เจ้าตัวนี้ถือว่าย้อมแมวไหมก็ถือว่าย้อมแมวนะ แต่ความรู้สึกของคนเล่น Getter หรือว่าความรู้สึกของผมเนี่ย ผมคิดว่าเจ้า Black Getter ก็คือเป็น Getter อีกตัวหนึ่งไปเลยนะครับ จะไม่ค่อยมองว่าย้อมแมวเท่าไหร่นะครับ อ่า แต่สำหรับคนที่ เอ่อต่อเจ้าตัว Devolution สีแดงไปแล้วเนี่ย เออ มาเจอตัวเนี้ย เออ ควรจะต่อไหมหรืออะไรยังไง ก็ลองดูที่คลิปนี้นะครับ เพื่อ เพื่อว่าวิลิ้นพันเพื่อการตัดสินใจของคุณนะครับ ว่าควรจะซื้อเจ้านี่มาต่อดีหรือเปล่า เออ อ่ะ เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะแล้ว ไม่โม้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพลาสติกดูตัวงานข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไป ไปดูกันเลย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเจ้า Black Getter กันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในเขาจะเป็นยังไง โอ้ มาถุงแรกนะครับโอ้มันให้ดูแผงได้ไม่ละเอียดนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะดูกันคร่าวๆไปแล้วกันนะครับ อ่า นี่อย่างที่เห็นอันแรกเลยก็คือ ผ้าคลุมด้านหลังนะครับ อ่า ตัวผ้าคลุมจะเป็นผ้าแล้วก็มีแกนลวดนะฮะอยู่ข้างใน สามารถปรับได้นะครับ ส่วนแผงสีเทานี่น่าจะเป็นเกราะนะครับ ช่วงแขนช่วงขานะฮะ แล้วก็แผงสีดำเนี่ยเห็นชัดๆเลยคือขวาน แล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นส่วนของจอยของปีกนะครับ อ่า อันเนี้ยแหละครับที่จะต่อยากชวนเจ็บมือนะฮะ จากที่ดูนะ ถุงเนี้ย มีชิ้นส่วนแหลมๆด้วยนะ เนี่ย อย่างเงี้ย เออ ระวังนะครับ นี่ จะเจ็บบาดเจ็บได้นะครับ อ่า ครั้งก่อนที่ต่อเนี่ย ผมก็เลือดอาบมาทีนึงแล้วครับ ไอ้ส่วนแหลมๆนี่แหละ อันนี้เป็นแผงเบิ้ลนะครับ ชิ้นส่วนสีดำนะ อ่า น่าจะเป็นโครงด้านในนะครับ นี่ อ่า ตัวงานลง detail มาดีเลยครับ อืม สวยใช้ได้ แล้วก็ อ่า อันนี้เป็นส่วนหน้า ส่วนหัวนะครับ นี่ลงสีมาให้นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า แผงมันเล็กมากนี่ เห็นไหมอ่า เขาจะลงสีตรงหน้าแล้วก็สีตรงหัวมาให้นะครับ อ่า หน้ารู้สึกจะมีสองเวอร์ชันนะ อ่า เดี๋ยวดูอีกทีว่าต้องใช้เวอร์ชันไหนนะครับ แล้วก็อันนี้ถุงนี้ โอ้ อันกลมๆเนี่ยน่าจะเป็นหัวไหล่นะฮะ แล้วก็ถุงด้านในน่าจะเป็นช่วงขานะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะ ไม่รู้ขาหรือแขนนะฮะ ด้านหลังมี part ใสนะครับ นี่ แล้วก็ชิ้นส่วนสีเทาเป็นกลมๆนะครับ เออ อันนี้ดูยากหน่อยนะ เพราะมันรวมอยู่ในถุงนะฮะ อ๋อ ที่ผมไม่แกะออกจากถุงเนี่ย บางทีมันมีชิ้นส่วนหลุด runner นะครับ จะได้เช็คได้นะครับ อ่า อึ๊บ มาถุงต่อมา นี่มีชิ้นส่วนสีเหลืองครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังเป็นสีเทา แต่ไม่รู้เป็นชิ้นส่วนอะไรนะ นี่นี่แผงนี้ แผงนี้ อ่า แล้วก็ด้านหลังแผงเบิ้ลสีดำนะครับ น่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของปีกนะครับ นี่ อ่า นี่ อันนี้ก็ดูคร่าวๆกันไปนะครับ ดูตัวงานเนี่ย ตัวงานพลาสติกโอเคนะครับ เอ่อ ทุกชิ้นลง detail มาให้หมดเลยนะฮะ เนี่ย อย่างชิ้นเนี้ยไม่รู้จะเห็นไหมนะ นี่ เห็นไหม อ่า มันจะมี detail ของตัวมันอยู่นะฮะ เออ โอเคอยู่นะ แล้วก็มีฐานมาให้ครับ อ่า ดีเลย นี่ ไม่ต้องหาฐานให้ยุ่งยากนะครับ มา ถุงก็มาหูมันรวมกันหมดเลย ไม่รู้จะรีวิวยังไงเนี่ย อ่า มีแผงใสนะครับ นี่ แผงใสสีเขียวน่าจะเอาไว้เล่นกับอาวุธนะครับ แล้วก็มีส่วนสีเทาที่เป็นครึ่งวงกลมนะครับ ไม่แน่ใจว่าเอาไว้เล่นกับขวานหรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโครงด้านในของตัวหุ่นนะครับ เป็นแผง เอ่อ ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็น อ๋อ มันเป็นแผงเบิ้ลสองแผงนะครับ แล้วก็แผงเดี่ยวๆแผงหนึ่งนะฮะ นี่ โห เยอะ อ้าว ถุงสุดท้าย ก็จะเป็นแผงชิ้นส่วนสีดำนะครับ อ่า ก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนแล้ว น่าจะเป็นเกราะนะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรหลังแขนนะฮะ นี่ ด้านหลังก็เป็นส่วนสีโค้งๆสีดำนะครับ อ่า ตัวงานสีดำเนี่ย มันเป็นดำด้านๆนะ เออ มันเป็นดำด้านๆ แต่ว่าพอเวลาส่องกับไฟก็สะท้อนไฟดีอยู่เหมือนกันนะครับ เออ ผมว่าก็โอเคนะ ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด สีดำนี้นะฮะ มา มีแผงให้เรานับไหม มีแผงจ้า มานับแผงกันดีกว่า ว้าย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 กล่องร่วง ขออนุญาตเอาลงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามสิบหก แผงครับ อันนี้ สามสิบหก แผงยังไม่รวมฐานนะครับ อู้ แอบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออ ผมจำไม่ได้แล้วนะว่า แต่ก่อนน่ะ ตอนประกอบอ่ะ มันประกอบยังไงของตัวนั้นน่ะ เออ มันประกอบยากไหม มันประกอบแล้ว เอ่อ มีปัญหาอะไรไหม นี่ผมจำไม่ได้นะ แต่ที่จำได้ติดตราตรึงใจเลยก็คือส่วนปีกครับ ที่ประกอบโคตรยากครับ เจ็บนิ้วตรงส่วนปีกนี่แหละครับ อ่า ก็ไม่รู้ว่าในส่วนของเจ้า Black Getter เขาจะปรับปรุงตรงนี้มาไหมนะฮะ แต่ก็อย่างว่า อ่า ถามว่ามันย้อมไหม มันก็คือย้อมนะครับ มันก็เอาตัวเก่ามาทำนี่แหละ มาย้อมสีดำนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าเราก็ไม่พูดเยอะแล้ว ไม่เถียงกันแล้ว ย้อมไม่ย้อมนะ เดี๋ยวเรามาต่อเจ้า Black Getter Devolution ตัวนี้ให้เป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าประกอบเสร็จแล้วงานเขาจะเป็นยังไง มีปัญหาตรงไหน อ่า ต้องคว้านรูตัดเดือยติดกาวหรืออะไรยังไง อ่ะ ไป ไปเหนื่อยกันดีกว่าครับ ไป ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตัดตัดแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้า Black Getter Devolution ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ย สวย โอ้ ใช้ได้เลย เฮ้ย ผมชอบ ผมชอบสีโทนเขานะ ดำเทา ดำขาวเนี่ย เออ เอาจริงๆนะ ผมว่าสวยกว่าตัวเก่าอีก <laughs> แต่ว่า เอ่อ เจ้า Black Getter ก็คือ Black Getter นะครับ อ่า ตีเป็นคนละตัวกันไปเลยนะครับ อ่า เจ้าตัวนี้ผมประกอบตามแบบฉบับ Black Getter เลยนะ คือมีกรงเล็บสั้นข้างแล้วก็ยาวข้างนะครับ อ่ะ ยาวข้างสั้นข้างต้องชี้อย่างนี้ อ่า เจ้าตัวนี้ประกอบไม่ยากครับ ประกอบง่ายๆ แป๊บๆเสร็จ เออ เป็นตัวที่คาดไม่ถึงนะ เพราะว่าตัวเก่าผมใช้เวลาต่อค่อนข้างนาน แล้วก็ที่สำคัญคือมันค่อนข้างที่จะประกอบยาก แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ผมไม่รู้ว่าคิดไปเองนะ หรือเปล่า เออ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ประกอบง่ายขึ้นเยอะเลยครับ อ่า ผมประกอบใช้เวลาประกอบวันเดียวเสร็จครับ จุดที่คิดว่าน่าจะต้องยากต้องเจ็บมือเนี่ย คือส่วนหางกับส่วนปีกกลับกลายเป็นว่าประกอบง่ายครับ เออ ประกอบง่าย ประกอบง่าย อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นกล่องผมล็อตผมหรือว่า เออผมรู้สึกไปเองนะ เพื่อนๆประกอบแล้วก็ เล่าสู่กันฟังกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เจ้าตัวนี้มีคว้านรูไหม ไม่มีครับ มีติดกาวครับ อ่า จุดไหนที่ดูแล้วว่ามันไม่ได้เป็นจุดขยับหรือว่า อ่า มันเป็นจุดที่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวข้องกับจุดขยับหรือจุดถอดเปลี่ยนเนี่ย ผมจะแต้มกาวทั้งหมดเลยครับ อ่า เพราะว่า จากประสบการณ์ตัวเก่าคือขยับแล้วจุดที่ไม่ได้แต้มกาวเนี่ยชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันชอบหลุดอ่าจะอารมณ์เสียได้นะครับ ดังนั้นดูแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับจุดขยับหรือจุดเปลี่ยนเนี่ยก็แต้มกาวไปเลยครับนี่แต่ว่ามีเตือนนะ คือจุดเหลืองๆข้างหลังนี่นี่นี่ตุ่มนี้นะ อย่าติดกาวนะครับ อย่าติดกาวนะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้เสียบหางของตัว Getter เวลากางปีกนะครับอ่าเพื่อนๆอย่าเผลอติดกาวไปล่ะ นี่อ้อมาวัดความสูงกันดีกว่าเจ้า Getter ตัวนี้สูงเท่าไหร่ อ่าฮะ มา อ่า Getter ตัวนี้สูงประมาณ ยี่สิบ จุดห้า เซนนะครับ ตีซะยี่สิบเอ็ด เซนละกันอ่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ ตัวสูงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ จุดขยับดีแน่นปึกทุกจุดเลยครับ เอออ่ะมาเรามาดูว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง อย่างแรกคือมือครับ นี่ โอ้โอ้โอ้ขอหลบหน่อยนะ น้องตัวใหญ่นะครับขวางอ่าอย่างแรกคือมือครับ เป็นมือกลางนิ้วนะ นี่ คือถ้าเป็นจอยอย่างเงี้ยนี่ตัวจอยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอ่าเราสามารถที่จะอ่าถอดแล้วก็ดันเข้าไปให้มันล็อกกับตัวมือข้อมือได้นะฮะ แต่ถ้าเป็น มือถือขวานอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้มือถือขวานนะครับ อ่า เห็นไหมเอ่ย นี่มือถือขวาน มันจะเป็นรูอย่างนี้นะครับ เวลาใส่เนี่ยก็คือถอดหลังมือของเจ้า Black Getter นะครับ ส่วนนี้นะ นี่หลังมือตัวนี้ออกแล้วก็ค่อยๆเอา รูเนี่ยใส่เข้าไปในรูนะครับ มันจะมีเดือยอยู่ อ่า เดี๋ยวตอนถอดหลังมือเพื่อนๆก็จะเห็นเองนะครับ ว่ามันเป็นเดือยยังไงนะครับ อ่า มาอย่างต่อมาก็ มือถือดาบกับดาบครับ นี่ผมเรียกดาบสั้นแล้วกันนะ นี่ อย่างนี้นะครับ มือถือดาบก็จะเป็นรูอย่างนี้เหมือนกัน อ่า เราก็จะใช้วิธีเดียวกันนะครับ ถอดหลังมือของตัว Black Getter ออกนะฮะ นี่อย่างนี้นะครับ มาแล้วก็หน้านะครับ หน้ามีให้เปลี่ยนสองหน้านะ มีหน้าหน้าที่ใส่อยู่แล้วก็หน้านี้นะครับ อ่า นี่มีให้เปลี่ยนสองหน้านะครับ เลือกเอานะว่าจะใส่หน้าไหน แล้วก็อาวุธอีกอันหนึ่งคือขวานครับ ขอบอกว่าขวานใหญ่มาก แล้วก็ส่วนเนี้ยหนักมากหัวขวานเนี่ย อ่า เวลาถือตัว Getter อาจจะถือไม่ได้นะครับ เราอาจจะต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะ นี่ตัวนี้นะ นี่เอามาค้ำช่วยถือประมาณนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ก็ได้ อ่า เจ้าตัวนี้มีให้มากับเซตฐานอยู่แล้วนะครับ มาอย่างต่อมาก็คือผ้าคลุมครับ นี่ ผ้าคลุมเนี่ยมันมีให้อยู่แล้วนะครับ ตัวเก่าก็มีให้นะอ่าตัวผ้าคลุมเนี่ยตรงนี้จะเป็นลวดนะครับ สามารถดัดได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ตัวเก่าไม่มีก็คือผ้าพันคออ่าเอกลักษณ์ของ Black Getter ก็คือผ้าพันคอนะครับเขาจะมีผ้าพันคอพันคอของเขาอยู่นะอ่าตรงนี้เป็นลวดนะครับ สามารถที่จะที่จะงอได้เช่นกันครับ มามาดูในส่วนของปีกกันบ้างนี่ปีกของเจ้า Black Getter ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่นี่คือปีกนะฮะส่วนปีกเนี่ยสามารถขยับได้นะครับ แต่เวลาขยับ ระวังหน่อยนะครับ มันจะหักนะอ่าค่อยๆขยับนะครับเอ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือหางครับนี่ขอบอกว่าหางกล่องนี้ ผมไม่รู้ว่ากล่องนี้ตัวนี้ เออเขาปรับปรุงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เพราะว่าตัวเก่ากว่าผมจะประกอบหางได้เนี่ยมือเจ็บเจ็บมากๆครับ แต่หางเซตนี้ประกอบง่ายมากครับเออ ตอนแรกคิดว่าต้องเสียเวลากะชิ้นส่วนนี้นะชิ้นส่วนหางกับปีกเนี่ย ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ครับประกอบง่ายประกอบง่ายอ่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะ ประกอบง่ายเหมือนผมหรือเปล่านะผมไม่รู้นะแต่ว่า โดยรวมเจ้า Black Getter ตัวนี้ต่อง่ายกว่าตัว Getter ตัวเก่านะครับอ่าในความรู้สึกของผมนะอ่าเพื่อนๆที่ประกอบแล้วก็ มีประสบการณ์ยังไงคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยพี่มันต่อง่ายขึ้นเฮ้ยพี่มันต่อยากกว่าเดิมหรือว่าพี่มันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขอโทษครับจะได้รู้ว่าอ๋อเออมโนไปเองอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจับเจ้า Black Getter ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะขึ้นกล้องขนาดไหนเออไป ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Black Getter Devolution จากค่าย MJH ตัวนี้สำหรับผมเหรอยกโป้ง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 ให้เลยโอ้เฮ้ยไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะผมว่าเจ้าตัวนี้มันต่อง่ายกว่าตัวเก่าอ่ะเออ เพื่อนๆที่ต่อแล้วคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับว่าเฮ้ยพี่มันต่อง่ายเฮ้ยพี่มันต่อยากเฮ้ยพี่มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละเออบอกกันด้วยนะครับเผื่อผมมโนไปเองนะในความรู้สึกรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ต่อง่ายเพราะว่าผมใช้เวลาน้อยมากในการประกอบเจ้า Black Getter Devolution ตัวนี้นะครับโดยรวมเจ้าตัวนี้ต่อดิบสวยอลังการอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเออข้อเสียของมันอย่างเดียวคือมันถือขวานด้วยตัวมันเองค่อนข้างลำบากเท่านั้นเองครับนอกนั้นดีหมดเลยครับเออชอบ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 อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เด้งให้ดูก่อนใครเลยอ่าช่วงนี้ล็อกดาวน์ก็อยู่บ้านกันไปนะครับเออไม่มีอะไรทำก็ดู Hobby Bear เว้ยลิ้นพันก็ดู Hobby Bear วนไปนะครับอ่าส่วนผมเหรอช่วงนี้ก็เออคงไม่ได้ไลฟ์นะครับอ่าอาจจะมีไลฟ์นั่งคุยกันบ้างนะครับอ่าดูดูเวลาดูสถานการณ์อีกทีนะอ่าอ่ะยังไงก็ดูแลตัวเองกันวนไปนะครับออกข้างนอกก็สวมแมสล้างมือบ่อยๆกินร้อนช้อนเราเองกินน้ำกันเยอะๆดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันวนไปนะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิผมเจ้าอะไรมารีวิวให้ดูเออไปแล้วบ๊ายบาย Hobby Bear